เต๋าคือธรรมชาติหรือธรรมชาติผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ เชื่อในความมีอยู่ของธรรมชาติบูชาธรรมชาติ หรือเป็นศาสนาที่เนื่องด้วยธรรมชาติ ศาสนาเต๋านี้เริ่มต้นในฐานะเป็นปรัชญ์ คือไม่มีพิธีกรรมไม่มีข้อปฏิบัติอะไรเป็นพิเศษมากไปกว่าข้อคิดและคำสอน ที่ปรากฏในคัมภีร์เต้าเต็กเกง เล่าจื๊อได้รับการยกย่องให้เป็นศาสดาของศาสนาเต๋า เกิดเมื่อประมาณ หกร้อยสี่ ปีก่อนคริสตศักราชในตระกูลแซ่ลี้ คำว่าเล่าจื๊อแปลว่าผู้เฒ่า นักประวัติศาสตร์แบ่งเรื่องราวของชีวิตเล่าจื๊อเป็นสามระยะดังนี้ หนึ่ง เล่าจื๊อเคยเป็นเจ้าหน้าที่ในราชสำนักสมัยราชวงศ์จิว สอง ขงจื๊อเคยมาเยี่ยมเหล่าจื๊อ สาม เหล่าจื๊อเดินทางออกจากราชสำนักราชวงศ์จิว คัมภีร์เต้าเต็กเกงอาจจะแยกคำได้ดังนี้ เต้าหรือเต๋าได้แก่ทาง เต็กได้แก่บุญ ความดี หรือคุณธรรม เกงได้แก่สูตรหรือวรรณคดีชั้นสูง คัมภีร์ที่สำคัญที่สุดของศาสนาเต๋าคือคัมภีร์เต้าเต็กเกง เป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงเรื่องเต๋าในหลายลักษณะ มีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด บท Praewa สัจธรรม คุณธรรม สูตร เพราะมีสองเรื่อง คือสัจธรรมกับเรื่องคุณธรรม เล่าจื๊อได้กล่าวถึงประมุขเจ้านคร จริยธรรม และเก็บภาษีเป็นต้น หลักธรรมของศาสนาเต๋าคือการดำรงชีวิตให้กลมกลืนกับธรรมชาติ หรือพยายามทำให้ถูกหลักของเต๋า ได้แก่การบำเพ็ญคุณงามความดี ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่อยากเป็นใหญ่เป็นโต ทำจิตใจให้สงบถ่อมตัว พยายามอยู่ในที่ต่ำอยู่เสมอ สรุปแล้ว หลักธรรมคำสอนของศาสนาเต๋ามีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม แต่เน้นหนักไปทางฝ่ายธรรม เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่หลักธรรมคำสอนของศาสนาเต๋าไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนมากพอ แต่กลับไปส่งเสริมและเน้นหนักไปทางเรื่องเครื่องรางของขลัง เวท คาถา พิธีกรรมที่สำคัญคือการบูชาบรรพบุรุษ แต่ในปัจจุบันพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตชาวจีนมักเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาหรือการปลุกเสก ดังนั้นศาสนาเต๋าที่เคยมีปรัชญาสูง แต่มาเปลี่ยนแปลงไปเกือบหมดสิ้นจึงได้กลายเป็นศาสนาแห่งไสยศาสตร์ สัญลักษณ์ของศาสนาเต๋าที่ใช้มีอยู่สองอย่างคือ รูปเล่าจื๊อขี่กระบืออันหมายถึงการเดินทางครั้งสุดท้ายเมื่อเล่าจื๊อออกจากข้าราชการไปแล้ว สอง รูปหยินหยาง เป็นวงกลมแบ่งเป็นสองส่วนเท่ากันด้วยเส้นเว้า หยิน หมายถึงความมืด ความหนาวเย็น ความอ่อนแอ และเพศหญิง ส่วนหยาง หมายถึงความสว่าง ความร้อน ความเข้มแข็ง และเพศชาย